ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใดๆนะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเออเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Motto เก้าสิบห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณจะได้แต่งงานกับคนลักษณะแบบไหนนะ คุณมีแนวโน้มจะได้แต่งงานกับคนลักษณะแบบไหน คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่อัศวินถ้วย Knight of Cups เออดี Strength ดีมาก สิบถ้วยแม่ มาขยายความกันคุณกองที่หนึ่งผมอ่านตามหน้าไพ่นะครับ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะ โอเคมาดูกัน ลักษณะคนที่มีแนวโน้มที่คุณจะได้แต่งงานด้วยจะเป็นคนใจดีมีเมตตาสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนเข้าหาอย่างนุ่มนวลไม่กระโชกโฮกฮากนี่ อัศวินถ้วยมายื่นความรักความสัมพันธ์ให้อย่างสุภาพ เออ มาดี มานอนสอนง่ายด้วย เออ หรือกลับกันก็ได้นะ เป็นคนแกร่งก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขา แต่เรียกว่าความสัมพันธ์นี้ ถ้าคนหนึ่งแข็งอีกคนหนึ่งอ่อน ถ้าคนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งจะเย็น เป็นความสัมพันธ์ที่ยอมซึ่งกันและกัน นี่ความสัมพันธ์นี้ดี โดยตัวเขาบุคลิกก็เป็นคนนุ่มนวลใจเย็นอยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์นี้คาดหวังถึงการเป็นครอบครัวได้ เออ ความสุขความเจริญร่วมกันนะ การมีอนาคตดีๆร่วมกัน การแต่งงานแต่งการเป็นครอบครัวได้ชัดเจน ถ้าจะถามแนวโน้มลักษณะคนที่คุณมีโอกาสจะได้แต่งงานด้วย ไม่ทุกคนนะครับ ย้ำว่าไม่ทุกคน เฉพาะกองนี้นะครับ ไม่ทุกคนนะครับ ไม่ทุกคน อ่า ลักษณะของคนที่คุณมีโอกาสจะได้แต่งงานด้วยเป็นครอบครัวด้วยก็ดังกล่าวนะ ใจดีสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนอ่ะมารยาทงามด้วยในบางท่านเออค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบไม่ร้อนเข้าหาอย่างสุภาพใจเย็นอ่อนโยนพึ่งพาได้ได้หมดความเป็นอัศวินแต่เป็นอัศวินถ้วยแล้วก็ Strength นี่แน่นอนไม่คุณก็เขาก็คือต้องมีใครสักคนยอมให้กันและกันเออคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็นดังกล่าวนะจะไม่ทะเลาะกันคู่นี้น่ารักคู่นี้จะไม่ค่อยมีปัญหาคู่ของคุณจะถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นคนลักษณะดังกล่าวพื้นฐานจิตใจเขาดีอยู่แล้วหายห่วงถ้าคุณก็ใช้ความเข้าใจไม่พ่อแง่แม่งอนอะไรทำนองเนี้ยเออ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่นมากเลยกับคนคนนี้นี่คือลักษณะของคนที่คุณมีโอกาสจะได้แต่งงานด้วยว่ากันตามพลังงานหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะลองดูนะครับเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคุณจะได้แต่งงานกับคนลักษณะแบบไหนอ่าจะมีแนวโน้มแต่งงานกับคนลักษณะแบบไหนคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ The Star ดาวเด่นมาแล้วห้าไม้เท้า Five of Wands คนอยากได้เยอะ สามถ้วยเอ้ยความยินดีแน่นอน คนอยากได้เขาเยอะแต่เขาเลือกคุณมาขยายความกันตามหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับผมอ่านตามหน้าไพ่ได้ดังนี้นะ The Star ลักษณะคนที่คุณมีโอกาสแต่งงานด้วยคือคนที่มีความโดดเด่นในสังคมเออเป็นดาวเด่นในสังคมของเขาเด่นมากเด่นน้อยแล้วแต่อาจบางคนอาจจะมีชื่อเสียงนะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงเสมอไป The Star นี่ตีความได้ว่าเป็นคนบุคลิกรูปร่างหน้าตาดีหล่อสวยได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะหล่อสวยโดดเด่นมีเสน่ห์ได้หมดความเป็น The Star เรียกว่าเดินมาร้อยคนเห็นเขาเป็นคนแรกเด่นมาเลยเออ เขามีคนอยากได้เยอะ ชุลมุนตีกันยุ่งแย่งเขาอะไรแบบนี้เออแต่ก็ไม่ต้องกังวลถ้าคนมันจะคู่กันสักอย่าง สามถ้วย คนอยากได้เขาเยอะเขาโดดเด่น แต่เขาเลือกคุณ สามถ้วยนี่คือเขาเลือกคุณแน่นอนความยินดีจะเกิดขึ้นการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นยินดีปรีดาเกิดขึ้นแม้จะไม่ได้แต่งกันรวดเร็วทันใจแต่เขาเนี่ยแหละคนลักษณะดังนี้แหละที่คุณจะมีแนวโน้มจะมีโอกาสได้แต่งงานด้วยคุณจะได้เจอดาวเด่นตัวท็อปของสังคมแน่นอนเออแรกๆอาจจะปวดหัวหน่อยว่าเฮ้ยคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงคนหล่อคนสวยเจ้าชู้เปล่าวะเออคนอยากได้เยอะอย่างเงี้ยชีวิตจะวุ่นวายไหมบอกเลย ถ้าเขาตกลงปลงใจรักคุณและได้แต่งงานกันเขาจะวางตัวดีเขาจะไม่ทำตัวให้คุณปวดหัวเขาจะไม่สนใจใครเออเขาจะวางบรรดาแฟนคลับของเขาไว้วงนอกรักษาระยะห่างเป็นอย่างดีและเคารพนับถือเทิดทูนคุณในฐานะคู่ครองเป็นอย่างดีเอ้ยคนนี้นิสัยดีใช้ได้นะครับ เขาเป็นคนเด่นคนมีชื่อเสียงได้เออเป็นคนโดดเด่นได้แต่เขาไม่ได้ลืมตัวเขาไม่ได้ผยองเขาไม่ได้เหลิงในชื่อเสียงอ่าเขาวางตัวดีเขาวางตัวเป็นแม้คนอยากได้เขาเยอะแต่ถ้าคนไหนที่เขาไม่ต้องการเขาก็จะมีระยะห่างอันเหมาะสมหายห่วงได้เลยถ้าคุณได้แต่งงานกับเขาได้ครอบครองเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันเขาจะวางตัวดีและมีคุณคนเดียวแน่นอนอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันไปนี่คือการอ่านตามหน้าไพ่ลักษณะคนที่คุณมีโอกาสได้แต่งงานด้วยไม่สามารถตรงทุกท่านแต่ก็ขอให้สังเกตคนลักษณะดังกล่าวไว้ดีๆนะครับมีโอกาสสูงมากโอเคเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคุณจะได้แต่งงานกับคนลักษณะแบบไหนคุณกองที่สามคุณได้ไพ่เจ็ดถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกเยอะมากโอ้ย The Hierophant <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหายห่วง The Magician มาได้กันงงๆหรือเปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวมาขยายความกันตามหน้าไพ่นะไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่ผมจะอ่านตามหน้าไพ่นะครับมาดูกันนะคุณกองที่สาม คุณมีโอกาสแต่งงานกับคนลักษณะแบบไหนบอกได้เลยว่า คุณมีตัวเลือกเยอะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะคุณมีคนหลากหลายในชีวิตมากเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คุณไปยึดติดกับรูปร่างหน้าตาลักษณะภายนอกสักเท่าไหร่เจ็ดถ้วยเนี่ยดูให้ดีแต่ละถ้วยมีสิ่งของหลายอย่างเออทั้งของดีของไม่ดีปะปนกันไปเลือกให้ดีเออหรือคุณอาจจะยังเลือกไม่ได้แต่ไม่ต้องกังวลนี่ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเขามาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเขาหรือเธอมาแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเออชอบแบบไหนคุณจะได้อย่างนั้นอืมตรงใจเป๊ะแรกๆคุณจะอาจจะงงนิดหน่อยว่าเฮ้ยเขาเข้ามาในชีวิตได้ยังไงเออมันมีความเกี่ยวข้องกันได้ยังไงหรืออาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรซะด้วยซ้ำอาจจะเป็นแค่การรู้จักกันเฉยๆพูดคุยพบปะมีธุระกันธรรมดาแต่แต่แต่ทำไมยิ่งคุยยิ่งดียิ่งคุยยิ่งชอบรู้สึกแปลกประหลาดใจพิศวงในใจว่าเฮ้ยนี่มันใช่ความชอบหรือเปล่านี่มันใช่ความรักหรือเปล่าเอ๊ะอยู่ดีๆมาเจอกันได้ไงบอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เออ คุณกับเขาจะมีความสัมพันธ์อันดีมากขึ้นทุกวันตราบใดที่ยังคุยกันอยู่ยิ่งคุยยิ่งดียิ่งคุยยิ่งถูกใจถูกคอศีลเสมอกันความรู้สึกตรงกันจริตตรงกันมากขึ้นเรื่อยๆเออในบางท่านถ้าความสัมพันธ์พัฒนารวดเร็วขออภัยนะไม่ได้ทะลึ่งนะ อาจจะได้กันงงๆเออจังหวะพาไปตกกระไดพลอยโจรนี่ Magician การได้มาแบบงงๆก็ได้เออมันก็ยังงงๆได้มางงๆได้ได้ตอนไหนอยู่ดีๆก็เป็นแฟนกันแล้วอยู่ดีๆก็คบหากันแล้วหรือมีอะไรกันไปแล้วโดยที่อาจจะบรรยากาศพาไปได้หมดทุกอย่างเนี่ย Magician เนี่ยความงุนงงพิศวงงงงวยได้หมดเออ แต่ที่แน่ๆเป็นเรื่องดีเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ มันไม่ใช่การ ความสัมพันธ์แบบ Devil ถ้าความสัมพันธ์ Devil นั้นมันเสี่ยงต่อการที่จะเป็น one night stand คบหากันแล้วแยกจากคบหาไม่ผูกมัดได้แล้วเลิกอะไรแบบนั้นอันนั้นจะเป็นในทาง Devil ไม่ต้องห่วง Hierophant มานี่คุณได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนนี้มาให้คุณอาจจะไม่คาดฝันเลยได้มางงๆหรือหรือหรือได้กันงงๆอย่างที่ว่านะแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์จะไปรวดเร็วขนาดไหนแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันอยู่ที่บุญวาสนาแต่ถ้าคุณศีลเสมอกันกับเขาจริตตรงกันมากเท่าไหร่ ยิ่งสมหวังกันไวเท่านั้นนี่คือลักษณะของคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณมีตัวเลือกเยอะคุณไม่ต้องปวดหัวคุณไม่ต้องลังเลสงสัยเลือกไปเหอะหรือจะพักผ่อนปล่อยวางไปก่อนก็ได้เพราะในที่สุดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งคนที่นึกไม่ถึงเข้ามาเป็นคู่รักคู่ครองของคุณเองคุณจะมีโอกาสได้แต่งงานกับคนลักษณะดังกล่าวนะครับรูปร่างหน้าตาฐานะอาชีพการงานไม่เกี่ยวเลยเป็นคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันสุดๆเจอกันอย่างนึกไม่ถึงและยิ่งคบยิ่งดีคนลักษณะนี้ที่คุณกองที่สามมีแนวโน้มจะได้แต่งงานด้วยพลังงานตามหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ